สวัสดีค่ะทุกคนตาตาจากทีม Consult นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมา School Tour ที่ Prince of Wales Island International School นะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในเกาะปีนังนั่นเองค่ะ และวันนี้ที่เรามากันนะคะ จะตั้งอยู่ที่บาเล็กปูเลาค่ะ ซึ่งที่บาเล็กปูเลานะคะ เขาจะเริ่มต้นตั้งแต่ Year 7 จนถึง Year 13 ค่ะ และจะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่ทันจงบุหงาจะเริ่มตั้งแต่ Nursery จนถึง Year 8 เลยค่ะ โดยที่นี่นะคะจะขึ้นชื่อในเรื่องของ Facility ที่มีอย่างครบครันค่ะ รวมไปถึงจะมีหอในด้วยนะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนต่างชาติมาก ๆ ค่ะ ที่ต้องการมาเรียนที่นี่ และจะมีคุณครูดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่อง tatar buapradith นะคะ วันนี้ต้ามาที่โรงเรียน Prince of Wales นะคะ จะเป็นโรงเรียนอินเตอร์เนาะของที่ปีนังกันอันเดี๋ยวมาดูกันว่า Open Day วันนี้ของเขามีอะไรบ้างนะคะ นี่ทุกคนเราก็ลงทะเบียนนะคะแล้วก็เราเข้ามาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ทุกคนดูเนาะ
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่นี่นะคะเขาจะโฟกัสในเรื่องของความสนใจของนักเรียนทุกๆ คนเป็นหลักค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะสนใจในด้านไหนนะคะ ด้านศิลปะ ด้านเทคโนโลยี หรือว่าเป็นด้านดนตรีหรืออื่นๆนะคะ เขาก็จะให้ความสำคัญอย่างมากค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะครอบคลุมทุกอย่างเลย เรามาดูกันที่อย่างแรกค่ะ นั่นก็คือ Auditorium Room ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะมีไว้สำหรับนักเรียนที่เขาสนใจในเรื่องของการเรียนการแสดงค่ะ ก็จะมีโชว์กันทุกปีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะแบ่งกันอย่างชัดเจนเลย ทั้งเวทีนะคะที่นั่งคือเหมือนกับฮอลล์ปกติเลยค่ะ ถ้าเราไปดูโชว์ข้างนอกเนาะที่นี่ก็คือจะให้นักเรียนนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูที่ห้องเรียนกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าห้องเรียนเนี่ยก็คือจะแบ่งกันเป็นรายวิชาค่ะ จะไม่ได้เรียนห้องเดิมซ้ำๆนะ อย่างเช่น อันนี้จะเป็นห้องของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก็คือถ้าเกิดนักเรียนมีคาบเรียนคณิตศาสตร์ก็จะต้องเดินมาที่นี่ค่ะ และจะมีล็อกเกอร์ของใครของมันเลยนะคะ สามารถเก็บอุปกรณ์ของนักเรียนเองได้ค่ะ แล้วก็จะมีแบ่งอีกไม่ว่าจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ อังกฤษจีนนะคะ คือมีหลากหลายอย่างมากๆนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราลงเรียนวิชาอะไรบ้างค่ะ ก็คือจะเดินมากับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ถือว่าห้องกว้างใหญ่และที่สำคัญคือนักเรียนต่อห้องไม่เยอะค่ะ ประมาณ 16-24 คนค่ะ และนี่นะคะจะเป็นฝั่งของโซนดีไซน์ค่ะ หรือว่าการเรียนวิชาศิลปะค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนจะได้ทำเป็นเหมือนโมเดลขึ้นจริงนะคะ แล้วก็มีคุณครูคอยไกด์คอยแนะนำค่ะ บอกเลยว่าทุกๆห้องนะคะ ก็คือจะเป็นการเรียนที่นักเรียนไม่เยอะคุณครูดูแลอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละห้องนะคะก็คือจะแบ่งกันไปค่ะ อย่างเช่นวิชาศิลปะนะคะ ห้องนี้ก็คือจะเป็นการเรียนศิลปะแบบประกอบขึ้นมือเอง หรือว่าเรียนแบบ 3D นั่นเองค่ะ และนี่เลยค่ะทุกคนจะมีการแบบวาดภาพ ไม่ว่าจะเป็นแรงเงาตัดแปะนะคะ หรือว่าจะเป็นการวาดภาพในรูปแบบอื่นๆค่ะ ห้องเรียนก็คือจะแบ่งกันเป็นโซนๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคนที่นี่นะคะ ใครสนใจเป็นแฟชั่นดีไซน์ก็มีให้เรียนแล้วค่ะ มีทั้งเย็บปักถักร้อย อุปกรณ์คือครบครันแน่นอนค่ะ สามารถที่จะให้นักเรียนหรือว่า ลูกๆหลานๆของเรานะคะ สามารถได้ลงมือทำเองอย่างเต็มที่เลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ภาพที่เราเห็นทั้งหมดนะคะ จะเป็นฝีมือของนักเรียนที่นี่เลยค่ะ และมากไปกว่านั้นค่ะทุกคนนักเรียนคนไหนที่สนใจในการทำไม้นะคะ หรือทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่นี่ก็คือมีอย่างครบครันเลยค่ะ มีอุปกรณ์ครบด้วย และที่สำคัญนะคะ ทุกอย่างตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าตู้ต่างๆนะคะ นักเรียนเป็นคนทำเองหมดเลยนะคะ และเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ มีคุณครูคอยดูแลประกบเลยนะคะ ทุกๆ ห้องเรียนทุกๆ การเรียนการสอนเลย และนี่ค่ะทุกคนเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ในส่วนของบันไดของเขาทุกคนมีตารางธาตุแล้วก็มีคำต่างๆนะคะ นักเรียนพร้อมเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ
ทุกคนโดยรวมของเขาคือโรงเรียนแบบกิจกรรมเยอะมาก ถ้วยคือเต็มโรงเรียนไปหมดนะคะ เดี๋ยวต้าถ่ายให้ดู
นอกจาก Facility ที่ครบครันแล้วนะคะ ทางโรงเรียนยังผลักดันให้นักเรียนนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมและเข้าแข่งขันต่างๆ นั่นเองค่ะ ถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลเลยเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน บริเวณโรงเรียนนะคะก็กว้างมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยอย่างที่บอกเลยคือไม่ต้องกังวลนะคะ มีคนคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มาถึงที่นี่บ้างนะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้ารู้สึกว่าหลายๆ คนน่าจะสนใจนั่นก็คือที่โรงอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งค่าเทอมของเขานะคะ ได้มีการรวมอาหาร 3 มื้อแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้านักเรียนอยู่ที่หอพักก็คือทานที่โรงเรียนได้หมดเลยทั้ง 3 มื้อนะคะ และนี่เลยค่ะทุกคนจะให้ดูเลยบรรยากาศของโรงอาหารนะคะ คือกว้างมาก โดยเขาจะมีเป็นเมนูให้อยู่แล้วนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรทานบ้างนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็คือจะมีตารางให้เลยนะคะ อาหารของเขามีทั้งอาหาร Asian food นะคะ มี Western food แล้วก็มี vegetarian และอีกมากมายเลยค่ะทุกคนนักเรียนสามารถเลือกทานได้เลยนะคะ มาถึงโซนหอพักกันบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นการพักแบบหอหญิงหอชายแยกกันนะคะ แล้วก็มีคนคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีครัวด้วยนะคะ นักเรียนสามารถทำกับข้าวกันได้นะคะ หรือว่ามานั่งทานกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ก็จะมีโซนกิจกรรมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะปิงปองบอร์ดเกมนะคะ หรือว่าทีวีไว้ดูหนังนะคะ หรือว่ามาฟังเพลงกับเพื่อนๆ คือได้หมดเลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยู่หอนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนนะคะ ทางหอก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมด้วยค่ะ และนี่เป็นห้องตัวอย่างนะคะสำหรับห้องพักเนาะก็คือห้องนึงจะอยู่ด้วยกัน 2 คนค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็มีตู้แล้วก็มีโต๊ะให้ทำการบ้านด้วยค่ะ และมากไปกว่านั้นค่ะจะมีโซนซักผ้านะคะ รีดผ้าก็คือครบเลยค่ะที่นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นหอด้านในเลยค่ะ ไม่ต้องออกไปไหน ซึ่งภายในโรงเรียนนะคะยังมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบาสนะคะสระว่ายน้ำคือมีหมดเลยทุกคน
ทุกคนนี่ตอนนี้เราก็ ก็เรียบร้อยนะคะกับการ School Tour Open Day ของเขาวันนี้ก็บอกเลยว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของ คนไทยหรือว่าประเทศไหนก็ตามที่ต้องการเรียน international school นะคะ จริงๆ โรงเรียนเนี้ยคือแบบ ใหญ่มาก
ใหญ่มากๆ โอเคแหละ เขาอาจจะตั้งอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงจากตัวเมือง แต่ว่า Facility ทุกอย่างคือครบมากๆเลยค่ะ
ครบ ครบนี่อันเนี้ยจริงๆอ่ะรู้สึกว่าพอเป็นหนึ่งใน international school ในปีนังเนาะที่ค่อนข้างครบ
อืม
ครบวงจรเลยทุกคนคือแบบอันนี้เลิศมาก
ใช่
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลย คือโรงเรียนเนี้ย facility คือครบมาก แล้วก็มีเกินคาดไปเยอะเลยนะคะ แล้วโรงเรียนเขานี่ ใหญ่มากทุกคน นี่เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากเรียนที่ปีนังเนาะก็ติดต่อต้ากับทางทีมได้นะคะ ที่ทีม consult นะเดต้าแปะช่องทางไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนในการมาเรียนที่ปีนังนะคะ เป็นประเทศที่ใกล้ด้วยนะมาเลเซียคือใกล้กับไทยมากๆนะคะไงก็ ถ้าเกิดมีอะไรอยากสอบถามก็ติดต่อทางเราได้เลยนะคะ
จบคลิป school tour วันนี้แล้วนะคะ กับต้าและทีม consult นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมา school tour กับเรานะคะ เราก็จะพามาทานอาหาร local ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นร้านที่ใกล้กับที่โรงเรียนเลยค่ะ
เดินทางมาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ จากที่โรงเรียนก็คือจะมาเจอร้านนี้เลย บอกเลยว่าแถวนี้คืออาหารอร่อยมากนะคะ ถ้าเกิดใครมาส่งลูกหลานพอดีนะคะ ต้องการไปทานอาหารอร่อยๆ ก็แนะนำเลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะ อยากเข้ามาดู school tour นะคะ ติดต่อต้าแล้วก็ทางทีมได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาดูโรงเรียนนะคะ มาเที่ยวในปีนังนะคะ หรือว่าต้องการบริการอื่นๆ ติดต่อต้าและทีมได้เลยค่ะ และค่าอาหารวันนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก